อ่ะท่านผู้ชม ไป เอามาหันกล้องของตัดครับ มาหันได้ คือเลขท้ายสองตัวนี่เขย่าใบแรกคือได้หมายเลข 4 อยู่ กล้องตัดพอดี เอาต่อท่านผู้ชม ว้าว โอ้ย พ่อทองแหล่คนเดิม โอ้ย กล้องจะตัดสิ มาท่านผู้ชม เลขท้ายสองตัว คือเขย่าได้หมายเลข 4 จะก่อน บัดที่นี่สิเป็นตัวตัดสิน แต่ว่ากล้องตัด มา บัดที่นี่ ปู ต่อครับ บ่ทัน หมายเลข 4 กล้องตัดพอดี บัดที่นี่ที เอา เลขท้ายสองตัวข้างล่าง งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2518 เป็นตัวตัดสินยางกัก วางปูนี่ปั๊บ วางไปนี่ปุ๊บ ต่อจากหมายเลข 4 มา หมายสุดท้ายหมายตัดสิน แข่งกันตัด เอ้า ไม้ตัดสิน เลขท้ายสองตัว ปู่ขุนหาญหยิบให้ไปฝากไว้ต้อนผู้เจ้า ต่อจากหมายเลข 4 มา หมายเลข หมายเลข <laughs> 5 หมายเลข 5 เริ่มกัน 45 45 นี่คือเลขท้ายสองตัวข้างล่าง ปู่ขุนหาญหยิบให้ไปฝากไปต้อนผู้เจ้า เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก 45 ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เลขท้าย เลขเซียมซีนะครับละ มาที่นี่ที ถ้ามาเบิ่งเลขธูปพร้อมกัน เบิ่งเลขธูปแล้ว ไฟกะปิว มื้อนี้ปู่ขุนหาญคือจาดคักแท้ คือ 5 ทุ่มเหรอ ศิลปินเดี่ยว 5 ทุ่มมันอยู่กลางศาล กลางดง กลางป่าผู้เดียว ผมได้บอกปู่ตลอดว่าเซียมซีมีอยู่เก้าไม้ เซียมซีพอตะเลียนี่เหลืออยู่เก้าไม้ ที่หายไปเนี่ยคือไม้ละ 7 ต่อไปนี่สิเว้าเพิ่ม เสียวเซียมซีช่องพ่อทองแหล่คนเดิม เสียวมาไว้เก้าไม้ เป็นเลขมงคล ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม เซียมซีมีอยู่เก้าไม้ ถ้าไม้ที่หายไปคือหมายเลข 7 สิบอกสารบอกต่างๆ บอกปู่บอกอย่างที่บ่ต้องเรียนไปขอต่างๆ คันสิมีเลขเจ็ดมา ให้จัดไปเบิ่งไปใส่เลขธูปนะครับเนาะ บอกเลย เก็บสบายเจ้า เก็บนี่แล้ว ข่อยปิวยังไว้เดี๋ยวข่อยจะว่าหยังก็หยังมานี่ แม่นอยู่ บอกเลย อันธูปนี่จุดแถวแรกมันใหม่บ่ลงมานี่ ธูปนี่ผมจุดที่สองแล้วนะ เดี๋ยวเราเบิ่งพร้อมกัน นั่น ฟังเด้อนะ ฟัง ผมสิบ่เว้า หมู่เจ้าสิได้ฮู้ว่า คอนเทนต์ไม่มี ของแท้แน่นอน ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ฟัง เดี๋ยวปู่ฐานนี่สิส่งซิกสิจานพ่อทองแหล่แต่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม ขึ้นหนักนี่ จัดเลยแล้ว จัดนะครับปู่ จัดเลย เดี๋ยวบ่ได้หัวไปโลด เลขเสียม โอ้ย เลขธูปนี่ก็ไหม้ซ่าซ่า ผมก็ไปได้เลขเดียว คือหมายเลข 6 มา เดี๋ยวมาเบิ่งของกัน คุณผู้ชม เดี๋ยวเบิ่งเลขธูปแล้วก็ปิวเลย ไป อันนี้คือ AP 2 นะครับนะ อันนี้คือ AP 2 ของปู่ขุนหาญ ช่องว่าตรงไหนคนเดิม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะเบิ่งเลขธูปกัน มา ท่านผู้ชม บัดที่นี่มาเบิ่งเลขธูปปู่ขุนหาญ ว่าเพิ่นสิให้จังใด งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2568 นี่ อันนี้คือ AP 2 ด้า นะครับละ ไปเบิ่งกันนะ แนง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  คือเลขธูปปู่ขุนหาญนี่ อ่ะ เดี๋ยวนะ คือมันหักออกไปตัวหนึ่ง คือหมายเลข 6 บัดที่นี่เหลืออีกสองตัว เป็นตัวหยัง ที่ว่าหักออกไปนี่คือหมายเลข 6 บัดที่นี่อันที่สองก็หมายเลข 6 อีก เอ้า ฟันธงเลยเหรอ เลขธูปปู่ขุนหาญงวดประจำที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2568 เลขธูปปู่ขุนหาญหยิบให้ไปฝากไว้ตอนเอฟซีของผู้ข้า 665 665 หรือ 995 ผู้ลางคนถามว่าเลข 6 ตัวหนึ่งมันหักออกไปครับ ผมเห็นอยู่แล้ว เลข 6 ตัวหนึ่ง ร่วมกัน 665 หรือ 995 นี่คือเลขธูปปู่ขุนหาญ มอบโชคลาภใหญ่ไปฝากไปตอนเอฟซีพ่อทองแหล่คนเดิม งวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ลาวน้อยเด้อเบิดปู่ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ทุกท่าน เอา ท่านผู้ชม นี่แหละครับนะ ปู่ขุนหาญเพิ่นให้โชคให้ลาภกับหมู่เจ้าอย่างคักแล้ว ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม โอ้ย นำเสนออย่างคัก นี่ครับนะ มื้อนี้รู้สึกว่าปู่ขุนหาญนี่ฮ้าย ฮ้ายพ่อทองแหล่เฟียงๆ อยู่ <coughs> บ่เป็นหยัง เพิ่นให้ตัวนี้ เอา ปู่ มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลาปู่กลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะ นี่ผู้ข้ากลับบ้านครับ ผู้ข้ากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัย ขอขอบคุณปู่ล่วงหน้านะครับเนาะ ขอที่ให้โชคให้ลาภกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไปตอนของเอฟซีของผู้ข้า สามตัวและสองตัว งวดประจำที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2568 เอา ขาน เลขท้ายสามตัวและสองตัว งวดประจำที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ปู่ขุนหาญเพิ่นหยิบเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัวและสองตัว กับเลขธูป เลขท้ายรางวัลที่ 1 ปู่ขุนหาญหยิบให้ 289 289 นี่คือเลขท้ายรางวัลที่ 1 ปู่ขุนหาญหยิบให้ แล้วเลขสองตัวติ สองตัวบ่ทันแม่นหยังหนอ สองตัวติ สี่หยังหนอ 45 45 สองตัว 45 นะครับนะ บัดนี้เลขธูปติ 669 โอ้ บ่แม่น 665 665 นี่คือเลขธูปปู่ขุนหาญ ไปฝากไปต้อนหมู่เจ้า เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ให้หมู่เจ้าได้โชคลาภกับปู่ขุนหาญเป็นเศรษฐีใหม่เนาะ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กันทุกท่านเนาะ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กันทุกท่าน คืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ ไป